สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วคือเก่าครับคือเก่า ตอนนี้อยู่มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดครับกำลังจะลงคลองหลวง นี่ครับเห็นป้ายคลองหลวงแล้วฉีกซ้ายออกเลย คลองหลวงหนองเสือสถานีขนส่ง ฉีกซ้ายออกเลย มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด ลงคลองหลวง คลองสอง ตลาดไทย บางขันธรรมศาสตร์นี่ เข้ากรุงเทพก็ได้ครับ ใครที่มาจากชลบุรีมาจากระยองพัทยา ที่ขึ้นมอเตอร์เวย์สายเจ็ดมา ก็สามารถลงตรงนี้ได้เลยครับ นี่เลี้ยวลงตรงนี้ได้เลย นี่แหละครับ ช่วงลงรถก็จะเยอะๆนิดนึงแต่ก็ ไปได้สบายครับ ฉีกซ้ายออกส่วนตรงไปจะเป็นคู่ขนานมอเตอร์เวย์ เพื่อที่จะไปขึ้นมอเตอร์เวย์ใหม่ เพื่อที่จะไปขึ้นมอเตอร์เวย์ที่เราลงเมื่อกี้นี่แหละครับ แล้วก็ใครที่จะไปโคราชก็ถ้ามอเตอร์เวย์สายหกเสร็จก็สามารถเชื่อมต่อกันได้เลย นี่ครับ คือตอนนี้เราเลี้ยวไปคลองหลวง ตรงไปบางปะอินนี่คลองหลวง เลี้ยวซ้ายออกเลยครับ ใครที่จะไปหนองเสือคือสะพานข้างหน้าครับสูงๆเนี่ยเราต้องไปยูเทิร์น ไปยูเทิร์นกลับมาหนองเสือคลองห้า หรือว่าธัญบุรีก็ไปได้ครับ นี่ไม่ใช่ยูเทิร์นตรงนี้นะครับนู่นเห็นไหมครับข้างหน้า สองร้อยเมตรยูเทิร์น ตรงไปชิดขวาเลยครับ สองร้อยเมตรยูเทิร์น เพื่อที่จะขึ้นสะพานเมื่อกี้ครับ ที่จะมุ่งหน้าไปหนองเสือได้ คลองห้าได้ ธัญญะได้ นี่ครับอันนี้เราไปคลองหลวงเราตรงไปเลย นี่ครับอันนี้คือถนน คลองหลวงบางขัน หรือว่าคลองห้าบางขัน เรียกได้เหมือนกัน นี่ก็จะประมาณนี้ครับ แดด วันนี้แดดครับแต่ก็มีลมอยู่ นี่แหละครับพี่น้อง ถนนสาย คลองห้าบางขันหรือคลองห้าคลองหลวง ที่จะไปมุ่งหน้าไปธรรมศาสตร์ไปบางปะอินไปเชียงราก หรือจะเข้ากรุงเทพ หรือจะไปมอธรรมศาสตร์ จะไปนวนคร ได้หมดครับ คือเส้นนี้ส่วนมากเขาจะใช้เส้นนี้เป็นเส้นหลัก ถ้าลงจากมอเตอร์เลมอเตอร์เวย์เสร็จนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นหลักที่จะมุ่งหน้าเข้า ในตัวปริมณฑลปริมณฑลครับ เส้นนี้แหละครับ ใครที่มาจากชลบุรีพัทยา สมุทรปราการที่ขึ้นมอเตอร์เวย์สายเกียรติมา นี่ ก็จะมานี่แหละครับสายเจ็ดแล้วก็มาต่อสายเก้าแล้วก็ลง ครับก็จะประมาณนี้ครับ นู่นแหละครับขึ้นมาจากชลบุรี พัทยา ระยอง โน่นเราขึ้นสายเจ็ดมาครับ ขึ้นมอเตอร์เวย์มาเรื่อยๆผ่านด่านลาดกระบังผ่านสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็มาตัดเข้าสายเก้าเพื่อที่จะมาลงคลองหลวงครับ ถ้าตรงจากคลองจะถ้าเราไม่ลงคลองหลวงก็ตรงไปโน่นลงบางปะอินไปเลยครับ ตอนนี้มอเตอร์เวย์กำลังทำใหม่ก็คือสายหกก็คือต่อสายหกไปเลย ก็จะประมาณ นี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ เลี้ยวก่อนเติมเชื้อเพลิงก่อน แวะปั๊ม นี่ครับพี่น้อง อืม นี่นะครับ หัวบน
หัวบนห้าร้อย
นี่แหละครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม คลิปให้เด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ช่องกรชุมแสงนะครับ ขอบคุณมากครับ